สวัสดีทุกคน
ไปตั้งค่า
โอ้โห เอาล่ะมาถึงแล้วเราก็ตัดไม้กันดีกว่าสกูบี้ไปไม้คนละต้น ก็ดีเฮ้ยจะตกลาวาเปล่าวะเนี่ย โอ้โหแม่งขุดไม้จนเกือบตกลาวาแต่ก็ดีเหมือนกันแถวนี้
คนต้องบ้าขนาดนั้น
หินแถวนี้ขุดง่ายเว้ย
รอบนี้จบมังกรไม่มีคำว่าไปนอนเลยใช่ไหม
เอ้ย
ไม่มีคำว่าโดนบังคับไปนอนอีกนะ
เฮ้ย
ผู้แอปเปิลฟรี pickaxe ฟรีขวานฟรีไม้ฟรี stick ฟรี
ยังไงวะครับงี้ป่ะวะอ๋อนี่ไงโอ้โหครับอย่างนี้นี่ได้แล้ววู้เลยว้าวทำไงมันถึงจะแรงเนี่ย
ถ้าถือแล้วมันน่าเกลียดเลย
เอ้ย ยืดออกไปสกูบี้อุ้ยยาวจังวะอุ้ยตีโคตรไกลอ่ะดูดูดู กระโดดตีเหมือนจะไม่มีแบบ damage แรงๆเหรอโอ้ damage โคตรเบาอ่ะ damage สอง <laughs> เราต้องใช้หอกที่ damage โคตรเบาพวกนี้ในการต่อสู้ห้ามใช้ขวานห้ามใช้ดาบตีนะต้องทำไงอ่ะคลิกขวาค้างแล้วจะตีแล้วกดคลิกซ้ายเหรอ
ที่ขาค้างมันต้องวิ่งเข้าใส่
โอ้แล้วต้องปล่อยตอนจะ
ไม่ต้อง ยัดไปเลย
ใช่เหรอวะโอ้ใช้งานยากจังเลย
ต้องมาเร็วมากอะตีปกติ
ตีสอง damage ใช้มือเปล่าตีน่าจะยังเร็วกว่าอีกและเป็นอาวุธที่แปลกมากอุ้ยเชี่ยเชี่ยลืมไปมีกับดัก
เอาหอกทิ่มโบสแล้วเด้งว่ะ
อืมเฮ้ยจริงๆต้องหอกจิ้มสกูบี้ดูดูว่าเลือดลดกี่หลอดเว้ยเออ มา นี่แน่เฮ้ยจะตาย กูบอกกูจะตายเลือดลุกครึ่งหลอดไอ้เหี้ย
มันมี เฟสสองมีพุ่งลงพุ่ง
โอเคโชคดีเราได้ Ender Pearl มาสิบสองลูก
กลับมาตีข้างหลังโอเค
เฮ้ยม้าฉัน นั่นม้าฉัน ทำไมม้าฉันมันย้ายรูใครแอบเปลี่ยนม้าไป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  Let's go Let's go
น้ำเลย
น้ำ infinity วางเลยวางเลยวางเลย
เตรียมตีป่ะ
วิวางเลย
พื้นอีกแล้ว
จุดแล้วจุดแล้วอย่าลืมเอาม้าเข้าไปด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยไปคนเดียวก่อนไปคนเดียวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้มันอาจจะมีรูโอเคทางค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากมาเข้ามาได้ทางปลอดภัยนิดหนึ่ง
แต่ม้ามัน
ไม่เดินลอกโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไปเว้ยเป็นระเบิดกัน
ท้าทายเลย
เอาเฮ้ยไหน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 เอ้ยเชี่ยแม่งอยู่ใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวเล็งโดนกันเอง ไปทุบไปทุบไปทุบไปนี่ก่อนละกันหวังว่าม้าฉันจะไม่ตายตัว
ผมว่าไม่น่าใช่ม้าผมที่ตายคนแรกสู้ Enderman ไม่ได้เนี่ย
อะไร Enderman มัน warp ได้เราจะไปสู้มันยังไงเนี่ย
เอาหอกที่มันไม่โดน
นี่อยู่กับเด็กแม่แม่นเอง อุ้ยเชี่ย ก็โดน damage แรงอยู่ดีนี่หว่า โอ้รอบละครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เฮ้ยอย่าปิดไฟดิ
ม้าฉันอยู่นี่โอเคเฮ้ยเหมือน Ender Dragon กำลังจะมาทางนี้เลยอย่ามานะอย่ามานะเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาทางนี้ขึ้นแล้วทางนี้เอาแล้วตู้ไหม ไม่ระเบิดเหรอโอ้โหไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลยว่ะนึกว่าจะเอาน้ำไปโอเคแบบนี้ลด damage ไอ้กล่องเล็กๆแบบนี้ลด damage ได้เยอะเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรหมด
เอายังยังเหลือ
ก่อนลงแล้วมังกรลงแล้ว หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
ม้าตายกูเห็นคนม้าตาย
มันปีกมาไอ้เวรเลย หมาตาย
หมาตายกูเห็นคนหมาตายแย่แล้วตรงนี้ก็มีไอ้นี่ไล่อีกมา ขอฉก Enderman ธรรมดาก่อนต้องเปิด hitbox ด้วยหรือเปล่า
บล็อกใหญ่ใช้ได้นะ คิดบล็อกไป
ดันมาโดน Enderman อีกโอ้โห หมาตายหมดกูหมาตายแล้วเหรอเหลือหมาเย้ยเข้าไม่ถึง เอ้ยเข้าไม่ถึงว้ายหมาเกือบตายโฟกัสขอแอปเปิลทองหน่อย มาเราจะฮิวม้าดีกว่าไหนวะ
นี่นี่นี่
เอ๊ะสุดยอดว้าย เลือดไม่เพิ่มสักกระหลอด
มันผสมพันธุ์หรอ
มาจัด Enderman ก่อนงั้นน่ะโชคดีเอาถังน้ำมาหลายถัง
น้ำ infinity ด่วนๆ
สู้กับ Enderman ไปก่อนนะนั่น Ender Pearl ตก
เอ้ย I want น้ำ infinity
น้ำ infinity ด่วนๆลงไหมลงโอเค
ได้แล้วได้แล้วไม่เป็นไร
แม่งมาวิ่งติดน้ำเนี่ยชาร์จไม่ได้นี่ไงจิ้มมันไปทีหนึ่งหูยหูยเป็นไงเป็นไงเป็นไง เลือดแทบไม่ลดเตียงแม่งโคตรแรง อันนี้แม่งแทบไม่ลดเลยจิ้มแถวหางโอ้โหไม่ได้เข้าไม่ได้เลยหมากูตายไม่
ว้าย
โอ้มึงเอาโฟกัสตาย
น้ำไม่มีเยอะ
ตก
Ender Pearl ป่าไม่ทัน
โอ้เรียบร้อยมีคนจากแล้วจะตายแล้ว จิ้ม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 
อันนี้อันนี้จะตายแล้วที่คนคนหรือ
จิ้มจิ้มโอ้ยกูจิ้มได้ กูจิ้มมันได้ว้าวเออจะตายจะตายจะตายโหทำไมทำไมงั้นล่ะสกูบี้ดู โอ้โห
จบสักทีเกมหมา
เฮ้ยฆ่าทำไมจะไปหาปีกลองเอาปีกมาบินดูดิมันเบาจริงเหรอเราจบมังกรภายในสองชั่วโมงสิบเก้านาทีว้าวเก่งจังเลยใช้เวลาแค่สองชั่วโมงสิบเก้านาทีโหเข้ามาในประตูแล้วอ่ะไม่มีเกาะเลยเว้ยเจอเรือแล้วว่ะโคตร lucky เหมือนจะไม่ถึงเลยโอ้แต่บล็อกหมดแล้วเฮ้ยนี่ไงเราขึ้นเกาะเล็กนี่ก่อนได้ ใช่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 ไปเกาะใหญ่ปุ๊บโอ้โหจีเนียสเฮ้ยมีงูอยู่ใน ดี เอ็น ป่าวะ อ๋อนึกว่ามีงูอยู่ใน ดี เอ็น ตกใจหมดเลยเจอเรือแล้วว่ะโคตร lucky
ใครเป็นไรวะนะ
อ๋อช่างกาช่างกาไม่ละนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกโลกตาย
แตกแตกหนึ่งสวยไม่สวย
ทำ ทำไว้มาก
ปีกอยู่ข้างหน้าเองปีกอยู่ข้างหน้าเอง โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ยืนไม่ได้หิว
ค่าโฟกัสเอาของดีกว่าทุกคนอ้าวกดออกเซิร์ฟหนีเลย